เคค่ะ หมวดสามเป็นเรื่องของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคำนี้คุ้นไหมคะ ตอบในลักษณะสำคัญองค์กรไหม ใช่ มีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าผู้รับบริการหลักของท่านคือใคร ท่านตอบกันมาดิบดีเลย เด็กนักเรียน แต่พอเวลาตอบหมวดสามออกแบบงานบริการกันเองในเขต เจอบ่อยมาก แต่ปีนี้อนุโลมให้ก่อนค่ะ ก็คือเราต้องกำหนดผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทุกคนก็เลยมองว่าแล้วจะกำหนดยังไง ให้มองว่าใครเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากเราคนแรก คนนั้นนะผู้รับบริการหลัก เราทำอะไร เราส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาใช่ไหม ใครได้รับคนแรกคะ ครู อ่ะ คนต่อไปใครคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นครูกับนักเรียนคือผู้รับบริการหลักของเขตถูกไหมคะ แล้วผู้มีส่วนได้ส่วนเสียล่ะคะ ผู้ปกครอง และใครอีก เด็กเราจบไปอ่ะ หน่วยงานสูงกว่าขั้นพื้นฐานรับต่อใช่ไหมคะ อาจจะเป็นหน่วยงานอื่นถูกไหมคะ สังคมค่ะ อันเนี้ยวิธีคิดง่ายๆ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เราภารกิจเราอะที่เราบอกเมื่อหมวดหนึ่งอะว่าเราจะทำอะไรอะลองวิเคราะห์ดูว่าใครได้ประโยชน์ตรงนั้นสูงสุด คนนั้นแหละคือลูกค้า คนแรกๆของเรา และหลังจากนั้นอะใครที่อยู่รอบตัวคนแรกๆของเราอะเขาเรียกผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ อันนี้คือวิธีคิดง่ายๆ เพราะฉะนั้นหมวดสามเขาก็เลยมาดูว่าระบบที่จะรวบรวมข้อมูล อ่ะอำขอติ๊กต่างยกตัวอย่างภาพรวมเราวิเคราะห์กันแล้วเนาะว่าครูกับนักเรียนนะ เป็นผู้รับบริการหลัก รับเพราะฉะนั้นเขาถามข้อ สามจุดหนึ่ง เลย อ่ะ ดีเทลนะคะ มีระบบที่รวบรวมข้อมูลของครูกับนักเรียนพวกนี้ไหม เราอยากรู้สารสนเทศค่ะว่าสารสนเทศคือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับลูกค้าเรา ใช้คล้ายแบบสอบถามชอบกินอะไรไม่เหมือนเราปิ๊งคนอยู่คนนึงอ่ะเราก็อยากรู้ข้อมูลเขาให้หมดจะได้เอาใจเขาถูกเหมือนกันเลย ถ้าเราคิดว่าครูกับนักเรียนเป็นผู้รับบริการหลักเรา เราต้องมีระบบเก็บข้อมูลสารสนเทศของเขา ปัจจุบันเราใช้ระบบอะไรคะ ดี เอ็ม ซี และมีอะไรอีก เริ่มมามีอะไรอีก ของงานบุคคล อ่าใช่ ตอบแค่นี้ก็ได้ แต่พอจะเป็น advance มีระบบมีข้อมูลอย่างเดียว แต่ไม่เอามาวิเคราะห์มันเกิดอะไรไหมคะ ไม่เกิดผล แต่ advance เขาบอกเขาบอกเลยว่า ให้เอาข้อมูลสารสนเทศต่างๆ มาวิเคราะห์แล้วแยก จำแนกเป็นกลุ่มๆ เพราะเราไม่สามารถเอาเสื้อตัวเดียวให้ทุกคนใส่ได้ เพราะฉะนั้นใน ดี เอ็ม ซี ที่เราได้เด็กหลากหลาย และยังมีเซตอีกนะ เซตคือเด็กพิเศษถูกไหมคะ เราต้องเอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์และจัดเป็นกลุ่ม เช่นยกตัวอย่างเรามีข้อมูลของครูใช่ไหมคะ เราอาจจะแยกว่าอ่ะเป็นเป็นครูผู้ช่วย เป็นครูชำนาญการ เป็นระดับผู้บริหารอะไรเงี้ย เราต้องแยกลูกค้า เพราะว่ามันจะมาไปถึงซิก จะได้กำหนดนโยบายได้ว่าจะทำอะไรตอบสนองแต่ละกลุ่ม เพราะแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทแต่ละบุคคล อันนี้เอากลุ่มก่อน ความต้องการไม่เหมือนกัน เช่น ครูบรรจุใหม่ อาจจะอยากได้อีกแบบหนึ่ง เรามีข้อมูลแล้วจากระบบของงานบุคคลเราแยกละ พอครูคศสองอาจจะได้อีกแบบหนึ่ง ครูคศสามอยากได้รับอีกแบบหนึ่ง ครูใกล้เกษียณอยากได้รับอีกแบบหนึ่งในบริการเห็นไหมคะ เราต้องมาวิเคราะห์ ถ้าเราทำได้เหมือนที่อำเล่าเนี่ย เริ่มตั้งแต่แยกให้ออกว่าจะเอาใครเป็นผู้รับบริการหลัก ผู้รับบริการพวกนี้เราใช้ระบบอะไรเก็บดี ถ้าไม่มีสองระบบนี้เลย เรามีอย่างอื่นไหม Google Form การสำรวจความพึงพอใจ เพราะเวลามาตอบเขาตอบส่วนใหญ่จะถามอะไรคะ ชื่อนามสกุลตำแหน่งใช่ไหมอายุ บางทีเราอยากบริการเรื่องอื่น เราก็มีแบบสอบถามที่ถามอายุกับประสบการณ์ทำงาน ทุกอย่างได้หมด แต่ถ้าถามแล้วได้ข้อมูลแล้วกองไว้อย่างนั้น advance ไม่เกิด แต่ถ้าถามแล้วเอามาวิเคราะห์ เอามาจัดกรุ๊ปอย่างที่อามบอกตัวอย่าง advance เริ่มเริ่มเกิด วิเคราะห์เพื่ออะไร create ละ จะทำอะไรให้คนเหล่านี้ดี ถูกไหมอ่ะ advance เกิดพอเกิดแล้วซิกตามมาสุดท้ายเรากำหนดเป็นนโยบายกำหนดเป็นวิธีการกำหนดเป็นกิจกรรมเป็นโครงการนะคะ แต่ละกลุ่มที่แตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าออกงานบริการงานเดียว แล้วเราบอกว่าเนี่ยฉันทำแบบนี้ให้ เพราะอย่างที่บอกว่าพอเราแยกเป็นกลุ่มได้เราจะรู้ว่ากลุ่มเนี้ยต้องการอะไรอันดับแรก ๆ อย่างเช่น กลุ่มที่เขาจะอาจอยากใกล้เกษียณแล้วอายุครบเกณฑ์เกษียณเขาอาจจะแบบว่าอำนวยความสะดวกอยากได้บริการที่มี เอส เอ็ม เอส แจ้ง หรือมีอาการแจ้งจากเขตว่าเออวันไหนเดือนไหนมารับบำเหน็จตกทอดนะคะ ไม่ต้องไปต่อคิวนะคะ จองออนไลน์เลย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ จะได้ไม่ต้องมาแออัดรอกันที่เขต หรือกลุ่มครูครูบรรจุใหม่ อยากได้บริการที่แบบว่า กพเจ็ดออนไลน์ สแกนถ่ายรูปทำบัตรออนไลน์อะไรเงี้ย แต่ละกลุ่มมีความต้องการต่างกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องทำทีเดียวเหมือนกันหมด เราหยิบยกตัวโชว์มาแต่ละเรื่องก็ได้ ว่าฉันวิเคราะห์แต่ปีนี้ฉันอยากทำให้คนกลุ่มนี้และฉันก็ทำแบบเนี้ยก็ได้ซิกแล้ว นี่คือวิธี สามจุดหนึ่ง นะคะ รู้ผู้รับบริการตัวเอง เก็บข้อมูลเขาให้ได้มากที่สุด และวิเคราะห์ว่าจะทำอะไรให้เขาเหล่านั้น แต่ละคนแตกต่างกันค่ะ